สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินชัดเจนแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พี่ใหม่คะมาวันนี้เนี่ยบรรยากาศของตลาดหุ้นไทยนะคะ คือ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเกือบสัปดาห์ประคองตัวอยู่นะคะ มาวันนี้เนี่ยหลุดระดับ 1440 นะคะ หรือว่าหลุดตั้งแต่
ค่ะ
1450 ลงมาเนี่ย หลายคนบอกไม่สู้ดีวันนี้ร่วงแรงเลยทีเดียว พี่ใหม่มองตลาดหุ้นยังไงบ้างคะ
คือพี่มองว่าระยะสั้นเนี่ยดูเหมือนว่าตลาดหุ้นก็จะบ้านเราเองก็ขาดปัจจัยกระตุ้นเนาะถึงแม้ว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามจะแบบว่าออกมาตรการหลายอย่างออกมาคือประกาศนะออกมาแต่ว่าไอ้ที่
ค่ะ
ทำแล้วแล้วก็ส่งผลต่อตลาดเท่าที่เห็น มีผลชัดก็จะมีเรื่องของแจกเงินดิจิทัลรอบแรก 10,000 กลุ่มเปราะบางนะเพราะว่ารอบ2ก็ยังไม่แจกใช่ไหมคะแล้วก็มีเรื่องวายุภักษ์1ที่
ค่ะ
มีการลงทุนแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยก็ ด้วยว่าทิศทางตลาดเนี่ยไม่ได้สดใสมากนักเนี่ยทางผู้บริหารกองทุนเขาก็ต้องดูจังหวะดูอะไรให้ดีนะเพราะว่าเขาก็ต้องดูแลดู performance ของเขาด้วยประกอบกับมาเจอเรื่องของทรัมป์ 2.0 เนี่ย อันเนี้ยก็ทำให้ทุกคนก็ต้องแบบว่า wait and see นิดนึงว่าเอ๊ะเขาจะประกาศนโยบายอะไรออกมานะคะซึ่งเขาก็ทยอย พูดถึงออกมา หลายเรื่อง ล่าสุดก็มีเรื่องของการเก็บภาษีนำเข้าจากแคนาดาเม็กซิโก 25% ในสินค้าทุกประเภทแล้วก็เก็บภาษีนำเข้าจากจีนเพิ่มอีก 10% อะไรพวกนี้นะคะ
อือฮึ
ทีนี้ ผลต่อตลาดไทยก็คือว่า นโยบายของทรัมป์เนี่ยระยะสั้นก็อาจจะกระตุ้นให้มีการย้ายฐานการผลิตเข้ามาในไทยเพิ่มกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมก็จะขายที่ได้มากขึ้นในช่วง ระยะสั้นในปี 68 อะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพี่เองก็ ค่อนข้างจะกังวลเหมือนกันว่า ถ้าย้ายมาเยอะๆแล้วเราเกินดุลการค้าสหรัฐมากไปเนี่ยมันก็จะต้องถูกจับตามองแล้วเราอาจจะโดนเก็บภาษีนำเข้าเนี่ย ไม่ใช่ 10% อาจจะเป็นมากกว่านั้นเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันได้เกิดกับเวียดนามที่ มีการย้ายฐานการผลิตไปในเวียดนามมากจนเวียดนามเนี่ยกลายเป็นเกินดุลการค้ากับสหรัฐเนี่ยเป็นอันดับ3
ค่ะ
เขาก็เลย ตอนนี้เริ่มมีลูกค้าที่จะต้องย้ายฐานการผลิตจากเวียดนามไปประเทศอื่นบ้างแหละนะซึ่งอันเนี้ยเรากลัวว่าไทยจะเจอเหตุการณ์แบบนั้น
อืม
ส่วนดอกเบี้ยอเมริกาก็อาจจะลดช้าเพราะว่าเงินเฟ้อมันมีแนวโน้มจะ เพิ่มขึ้นบ้านเราเองดอกเบี้ยก็อาจจะ ลงช้าตามไปด้วยเหมือนกันซึ่งมันก็จะทำให้เศรษฐกิจฟื้นช้าแล้วค่าเงินบาทก็จะออกนะทีนี้พอบาทอ่อนเนี่ยมันไปกระทบเรื่อง fund flow ที่เราคาดหวังว่าเฮ้ยจะมี flow เข้าemerging market เข้าไทยมากขึ้นมันก็อาจจะไม่แล้วเพราะว่าบาทไม่ได้มีแนวโน้มแข็งค่าขนาดนั้นอย่างที่เคยคุยกันเอาไว้ก่อนหน้าหรือคาดหวังไว้ก่อนหน้าเนาะพอเศรษฐกิจฟื้นช้าปุ๊บ มันก็มาถึงเรื่องรัฐบาลแหละว่าก็จะเก็บภาษีได้น้อยหรือเปล่าหนี้สาธารณะที่ว่าจะลดก็อาจจะลดช้านะคะ ส่วนเรื่อง TESG เนี่ยปรากฏว่าเดือนตุลาลอง track ดูเนี่ยปรากฏว่าเนื่องจาก กอง TESG เนี่ยมีการ issue กองที่เป็นตราสารหนี้ล้วนๆ 100% ด้วยซึ่งปรากฏว่าคนเนี่ยไปซื้อกองที่เป็นตราสารหนี้กันเยอะเลย
อืม ค่ะ
มันก็เลยส่งผลดีต่อตลาดหุ้นเนี่ยน้อยกว่าที่คิดนะคะ
อือฮึค่ะ
เหตุการณ์มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็เลยดูว่า โค้งสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
เราคิดว่าตอนแรกจะแบบว่าดูคึกคักกว่านี้ตอนนี้ก็ดูว่าไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่แล้วก็อินเด็กซ์ก็ หลุดลงมาจากแนวรับต่างๆจนเหลืออีกแนวหนึ่งที่เราคิดว่าโอ้โหถ้าหลุดแล้วอาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยดีมากๆก็คือ 1,420 จุดนี่แหละค่ะ
อ๋อนะคะดูเหมือนว่าปัจจัยต่างๆช่วงนี้เนี่ยจะทำให้ตลาดหุ้นไทยตอนนี้เรียกว่าจบรอบขาขึ้นที่สวยงามไปแล้วใช่ไหมคะ
คือมันเหมือนกับว่าสะท้อนข่าวบวกไปเยอะนะคะแล้วตอนนี้ก็ต้อง
อะฮะ ค่ะ
wait and see ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อ
อ๋อ
อ๋ออีกเรื่องนึงคือกลุ่มพลังงานเนี่ยก็ตอนเดิมคาดหวังว่าราคาน้ำมันช่วงฤดูหนาวเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นเยอะกว่านี้แต่ว่าพอดีในส่วนของ
ค่ะ
น้ำมันเนี่ยก็ไปเจอ เรื่องของทิศทาง คือนโยบายของทรัมป์ 2.0 เนี่ยเขาจะหนุนให้มีการผลิต shale gas shale oil มากขึ้นก็เลยกลายเป็นว่าเอาถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย supply มันจะเข้ามา
อือฮึ
ทิศทางราคาน้ำมันในระยะต่อไปอย่างไตรมาส 1 ปีหน้าหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะลดลงนี่พอคนมองอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยก็อุ๊ยไม่กล้าแหละ
ค่ะ
wait and see ก่อน
อือฮึ
แล้วก็พอดีอิสราเอลกับฮิสบอลเลาะห์เขาก็มีการ
ค่ะ
บรรลุข้อตกลง
หยุดยิง
ยุติ หยุดยิงชั่วคราวด้วยมันก็เหลือรัสเซียยูเครนที่ยังหึ่มๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
คือมันมีหลากหลายปัจจัยใหม่ๆที่เข้ามาที่ เรียกว่าค่อนไปทาง ลบมากกว่าบวกเอางี้เนาะในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่แล้วกองทุนวายุภักษ์เองก็ดูเหมือนว่าจะ take a break ด้วยนะคะ <laughs> พักจริง
เขาก็ต้อง wait and see เพราะว่าถ้าหากว่าเขาผลีผลามลงทุนไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ค่ะ อะฮะ
คนที่เขาบริหารเนี่ยเขาก็เสียเครดิตเหมือนกันเขาก็ต้องดูแล
ค่ะ
คือในเมื่อเขารับทำแล้วเขาก็ต้องดูแลให้ดีนะว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม ค่ะโอ้โฮหลายปัจจัยลบเลยนะคะจะหวังกำไรบริษัทจดทะเบียนที่เป็นพระเอกก็หวังไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าไตรมาส3 ไม่ดีค่ะ
พี่ว่า มันเน่าไตรมาส 3นี่คือแย่กว่าที่คาดมากๆเลยอ่ะ
อืม ค่ะอะฮะ โอ้โฮไม่เหลืออะไรให้หวังเลยค่ะพี่ใหม่พอจะมีอะไร
ทีเนี้ย คืนนี้เราก็
ค่ะ
ต้องไป โฟกัสกันปีหน้าแล้วแหละไตรมาส 4ก็คิดว่ากำไรบริษัทจดทะเบียนน่าจะดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
ดีขึ้นกว่า Q3 แหละ
ค่ะ
แต่ว่า ภาพรวมทั้งปีเนี่ยมันจะโตน้อยกว่าที่คิดไว้เยอะเพราะว่าเดิมเนี่ยคิดว่าจะโต 9% 10% ตอนนี้ก็อาจจะเหลือสัก 4% ไม่ 4% 5% อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องถอยกันลงมา target index อะไรต่างๆก็ต้องปรับลด กันลงมานะคะ
ค่ะ
ทีนี้ตอนนี้ก็ไปปีหน้าแล้วแหละเพราะว่าปีนี้เหลืออีกแค่เดือนหนึ่ง
อืม
เพราะถ้าเนี่ยมองไปปีหน้าเนี่ย เราก็คิดว่า คือรัฐบาลอ่ะเขาก็คงจะออกมาตรการ มากระตุ้นการจับจ่ายใช้สอย3 เดือน 5 เดือนครั้งอะไรเงี้ยอย่างโครงการดิจิทัลที่เขาแจกเงินอ่ะรอบหนึ่งเขาแจกปลายกันยารอบสองเขาก็เว้นไปแล้วก็อาจจะไปแจกก่อนตรุษจีนก็คือประมาณสัก ปลายเดือนมกราแล้วก็รอบที่3เขาก็บอกว่าจะไปแจกเอาเมษา
ค่ะ
ถึงมิถุนาก็คือเขาก็เหมือนกับ คล้ายๆว่า ผลัก ดันให้ล้อมันเคลื่อน
ค่ะ
ไป แล้วก็เสริมโมเมนตัมพอมันเริ่มชะลอชะลอก็ผลักอีกสักครั้งหนึ่งเฟส2พอชะลอก็ผลักอีกสักครั้งหนึ่งเฟส3อะไรอย่างนั้นนะคะแต่ว่าอันเนี้ย
อือฮึ
เราก็คิดว่าพอมันหมดเฟส3แล้วมันจะไปไงต่อใช่ไหมมันก็ต้องมีอย่างอื่นเข้ามาถึงก็ต้องติดตามกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ปัจจัยสนับสนุนรอปีหน้าดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้แนะนำยังไงดีคะซื้อนี่ก็ ซื้อนี่ จะมีโอกาสได้กำไรไหมคะกลยุทธ์การลงทุนน่ะค่ะ
พี่ว่าช่วงนี้คงต้องคัดเลือกหุ้นคือเรียกว่า
ค่ะ
selective มากๆหน่อยนะคะ
ค่ะ
เราก็ดูแล้วอย่างกลุ่มแบงค์เนี่ย เราเอาไปผูกกับเกี่ยวกับเรื่องของการ แก้หนี้ครัวเรือนการแก้หนี้ครัวเรือนก็ต้องอธิบายนิดนึงว่า
ค่ะ
เขาก็จะ เหมือนกับว่า เงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการที่เอาเงินที่ แบงก์ชาติเก็บได้จากกองทุน กองไม่ใช่แบงก์ชาติกองทุนฟื้นฟูเก็บได้จากธนาคารพาณิชย์ปกติเขาเก็บ 0.46% ของเงินฝากทุก6เดือน
ค่ะ
เขาก็จะแบ่งตรงนี้ไปครึ่งหนึ่งคือ 0.23% ของเงินฝากเนี่ย
อือฮึ
เอาไปให้แบงก์ นะคะก็คือแบงก์จ่าย 0.46 แต่ได้กลับครึ่งกับแต่ละแบงก์ได้คืนไป 0.23 คือครึ่งหนึ่งเนี่ย เอาไปเป็นทุนในการ ปรับโครงสร้างหนี้ ครัวเรือนแต่อีกส่วนหนึ่งคือแบงก์จะต้องสมทบก็คือด้วยการที่ยกเว้นดอกเบี้ย
ค่ะ
ให้กับคนที่เข้าโครงการเนี้ย3
อืม
ปี นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในโครงการนี้เนี่ยมันจะมี หนี้ที่เข้าข่ายก็คือหนี้บ้านหนี้รถแล้วก็ small SME เราก็มาดูว่าเอ๊ะแล้วแบงก์ใหญ่แบงก์ไหนที่ได้ประโยชน์เนี่ยเราคิดว่าแบงก์ที่น่าจะได้อานิสงส์มากสุดจะเป็น SCB เพราะเขามีสัดส่วนสินเชื่อบ้านรถแล้วก็ small SME เนี่ยเยอะขณะที่BBL
อืม
เนี่ยเขามี corporate loan คือลูกหนี้รายใหญ่เขาเยอะเนี่ยเขาอาจจะได้ประโยชน์น้อยกว่าอะไรเงี้ยนะคะ SCB ก็จะเด่นกว่าแล้วก็ปันผล SCB เนี่ยปีนี้เราก็ยังคาดว่าจะจ่ายสูงนะคะก็คือยิวประมาณ 9% ปีหน้าก็เช่นกัน ก็เนี่ยก็คือถ้าเลือกเราก็ selective ตอนนี้ก็เป็น SCB ตัวหนึ่งในกลุ่มแบงค์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พวกที่เป็นเกี่ยวกับ กลุ่มสื่อสาร Data Center AI พวกนี้นะคะเราก็เลือกเป็น Advance นะคะ
ค่ะ
ส่วนโรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้มันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องคนไข้คูเวตที่รัฐบาลคูเวตเขาจะ
อืม
shortlist โรงพยาบาลก็ยังไม่ประกาศนะว่าเป็นโรงพยาบาลไหนแต่ก็เดาๆกันว่าจะเป็น BH BDMS เนี่ยได้แน่แต่ประเด็นคือว่า เขาจะตัด จำนวนคนไข้คูเวตที่ได้สิทธิ์ในการเข้ามารักษาในไทยเนี่ยลงครึ่งหนึ่ง
อือฮึ
นั่นหมายความว่าคนไข้คูเวตก็จะกลับมาไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนละ
ค่ะ
อันนี้ก็ทำให้พวกโรงพยาบาลใหญ่ก็อาจจะแบบ ต้องไปหาคนไข้Middle East ชาติอื่นหรือว่าประเทศอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมแต่ว่าในส่วนของตัวที่เราเลือกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความงามก็คือ ตัว Master
ค่ะ
ที่ Q4 เนี่ยเราคิดว่าเขาจะทำกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์เพราะว่าเขาได้ลูกค้าอินโดเข้ามาเยอะ เขามีเอเจนต์ที่อินโด เอาคนอินโดเข้ามาทำ ศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ปีหน้าก็จะโตจากคนไข้เพิ่มนะทั้งไทยทั้งต่างชาติแล้วก็ส่วนแบ่งกำไรจากตัวบริษัทที่เขาไปร่วมลงทุนนะคะก็เลยเลือกเป็นตัว โรงพยาบาลที่เกี่ยวกับความงามคือตัวมาสเตอร์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่ได้อานิสงส์จากเรื่องของทรัมป์ 2.0 ชัดเจนก็คือตัว IVL เพราะว่าเขามีโรงงานที่อเมริกา เพราะนั้นเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์ในส่วนนี้จากการที่ทรัมป์เนี่ยไปเก็บภาษีนำเข้าจากจีนจากประเทศอื่นๆแต่ว่าของ
อืม
IVL เขาอยู่สหรัฐเขาก็ไม่โดนก็จะได้เปรียบคู่แข่งขันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าต้องคัดเลือกกันสุดๆนะคะแล้วก็พี่ใหม่คัดเลือกมาให้4ตัวด้วยกันนะคะเพื่อวางแผนการลงทุนทีนี้ขอพี่ใหม่นะคะถามแบบนี้ค่ะ4ตัวนี้เนี่ยสามารถซื้อได้เลยหรือเปล่าหรือว่าต้องรอวันที่ตลาดหุ้นอาจจะมีแพนิคหรือจังหวะในการเข้าหุ้นซื้อยังไงดีอะคะ
อย่าง IVL เนี่ยถ้าเขาสามารถยืนเหนือ 25 บาทได้มั่นคงเนี่ยพี่ว่าก็ทยอยเก็บได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตัว Master เนี่ยก็คือตรงนี้ก็เริ่มทยอยเก็บได้เช่นกันนะคะก็เป็นจุดที่เรียกว่าเขาไซด์เวย์มาสักพักหนึ่งแล้วก็น่าจะได้อยู่นะคะแล้วก็ราคาตรงนี้เนี่ยเทียบกับ เป้าเรา 55 ก็ถือว่ามี upside นะคะส่วนตัว Advance เนี่ยยังลงเหมือนกับว่ายังเหมือนกับอาจจะยังมีแรงขายอยู่เราก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยรอจังหวะซื้อนิดนึงนะคะแถวแถว270บวกลบก็เป็น ราคาที่น่าสนใจค่ะ
ค่ะ
ด้าน SCB นะคะ SCB ก็คือ ถ้าดูตรงนี้แล้วก็ทยอยเก็บนะคะแล้วก็ให้ จริงๆ SCB เนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีกว่าตัวทุกตัวที่เรากล่าวมาด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเขายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย10วันที่ประมาณ115 บาทได้ค่ะ
ค่ะ ให้คุณผู้ชมดูนะคะ งั้นเราอันนี้ก็เป็นจังหวะนะคะสำหรับการเก็บหุ้นนะคะที่คุณผู้ชมสามารถที่จะวางแผนการลงทุนได้นะคะก็คือดูจากกราฟเนี่ยแหละนะคะแล้วก็ พี่ใหม่ได้ให้แนวรับแนวต้านเอาไว้ให้ด้วยนะคะพี่ใหม่ค่ะทีนี้เรามาดูต่อค่ะดูที่เทคนิคของตลาดหุ้นไทยกันบ้างค่ะสำหรับภาพเทคนิคของตลาดหุ้นไทยเนี่ยในช่วงที่ผ่านมามันเหมือนเป็นขาแค่ขา
ค่ะ
rebound นะคะจากการปรับตัวลดลงมาลึกๆที่พี่ใหม่เคยบอกเราไว้ว่าเขาลงมาจากสักประมาณ
ค่ะ
1,700 โดยประมาณน่ะแล้วลงไปทดสอบจุดต่ำสุดสักประมาณ 1,270 จุดนะคะ ตรงนี้ก็คืออยู่กลางๆทางถ้าหลุด 1420 มันจะลงไปลึกไหมคะพี่ใหม่
1420เนี่ยมันเป็นฟิโบนัชชีที่ อยู่ที่ กรอบที่เราดูก็คือกรอบล่างที่แถวแถว 1,270 กว่าใช่ไหมคะกับกรอบบนที่
ค่ะ
1,506 เนี่ย
อ่าฮะ
1,420 มันจะเป็นฟิโบนัชชีที่ 38.2 ที่ไม่ควรหลุดนะ
ค่ะ อ่าฮะ
เพราะถ้าเราตีฟิโบนัชชีถัดไปเนี่ยมันจะไปนู่นเลยอ่ะ
หลุด 1,400
มันจะไม่เจอมันจะไปหลุด 1,400 เพราะว่ามันเจอแนวจิตวิทยาที่ 1,400 ก่อนแต่จริงๆ 1,400 เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลขแนวรับของฟิโบนัชชีถัดไป
ค่ะ
เนาะ
อือฮึ
ถัดไปจริงๆก็คือ 1,365 1,360 แถวนั้น
ค่ะอ๋อก็ลงค่อนข้างแรงนะคะหลายคนมองว่ามีโอกาสที่จะกลับไปที่ 1,270 อีกครั้งด้วยซ้ำไปอันนั้นค่ะ
ถ้า เราลองตีดูนะเดี๋ยวพี่จะตีไปด้วย
ได้ค่ะ แพนตีด้วยค่ะ
ตีด้วยกันนะ
ค่ะ
มันจะมี 1,420 นะถ้าตัวเลขกลมๆแล้วก็มี
ค่ะ
1,360 ที่ 61.8
อะฮะ
แล้วถ้าหากว่านั่นเลยก็คือ
ค่ะ
1,273 ก็คือโลเดิมแล้วถ้านิวโลใช่ไหมถ้าเป็นนิวโลเนี่ย
ค่ะ อะฮะ
นะพี่ใหม่จะต้อง สร้างยูโรมันจะมีพันมันอาจจะต่ำ 1,200ได้แต่ว่าพี่ว่าอันนั้นก็อาจจะแบบว่ารุนแรงไปอ่ะ
อืม
เราดูกันเป็น step step เอาว่าไม่ให้หลุด 1,420 ก่อนถ้าหลุดก็ ตรงแถวแถว 1,360 หรืออะไรเงี้ยพี่ว่าก็จะมีเด้งเด้งแบบมีนัยยะสำคัญนะหรือแม้แต่
ค่ะ
1,420 ถ้าไม่หลุดเนี่ยก็จะมีเด้งแบบหลายสิบจุดได้เหมือนกันค่ะ
อือฮึให้คุณผู้ชมได้เห็นไปพร้อมๆกันนะคะจะได้เห็นภาพที่พี่ใหม่เล่าให้ฟังนะคะในจังหวะของปีหน้าอย่างที่เราดูไปเนี่ยกำไรก็ไม่ค่อยสู้ดีแต่ว่าถ้าเรามองจากตัวเลขเศรษฐกิจ หลังๆมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการประเมินตัวเลข GDP ของไทยหรือว่าการส่งออกของไทยดูเหมือนว่าปลายปีแบบนี้มันจะดูดีนะคะพี่ใหม่ปีหน้าเนี่ยมองยังไงบ้างคะเกี่ยวกับแนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจไทยอะค่ะ
ค่ะ คือทางเราเองก็มองเอาไว้ที่ประมาณ 3% นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตัวกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยพี่คิดว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่อาจจะโตได้ประมาณหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าปีนี้เนี่ยมันกลายเป็นฐานต่ำไปแล้วเนื่องจากว่าตอนไตรมาส
อือฮึ
3เนี่ยกำไรบริษัทจดทะเบียนที่เคยอยู่ 260,000 270,000 เนี่ยไตรมาส 3เหลือแค่ประมาณ 200,000 ไม่ถึง 201,000 นะคะมันเป็นตัวฉุด
ค่ะ อืม
เยอะๆเลยนะคะแล้วก็ใน
อือฮึ
forecast ของทาง DBS เนี่ยมองว่ากำไร EPS ของตลาดหุ้นปีนี้จะโตแค่3แต่ปีหน้าเนี่ยจะโตได้10เพราะว่าจากฐานต่ำในปีนี้ค่ะ
ค่ะอืม
ซึ่งถ้าปีหน้ากลับไปโตเป็นเลข2หลักได้เนี่ยเราก็คิดว่าโอเค
อือฮึ
ตลาดมันSET Index เนี่ยมันก็น่าจะกลับไปที่แถวแถว 1,600 1,650 จุดได้ในปีหน้าค่ะ
อือฮึค่ะ 1,600โอ้ก็ยังดูดีอยู่นะคะถ้าเราประเมินค่ะ
ก็ถ้าเทียบตรงนี้เนาะตรงนี้ก็ถือว่ามีอัพไซด์อยู่ประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์
อะฮะอ๋อค่ะก็ยังไม่ได้ดูเลวร้ายยังมีจังหวะของการโอกาสของการปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกเพียงแต่ว่าต้องรอปัจจัยสนับสนุนเข้ามาเพิ่มเติมใช่ไหมคะพี่ใหม่
ค่ะ ใช่คือมันต้องรอเรื่องของปัจจัยหนุนแล้วก็
อืมอือฮึ
ในเรื่องของตัวอเมริกาว่าหลังจากทรัมป์มาเป็นประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการ
อือฮึ
20 มกราแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราจะประเมิน ภาพรวมแล้วก็ทิศทางรวมไปถึงฟันโฟลอะไรต่างๆได้ชัดเจนมากกว่านี้ค่ะ
ค่ะอ่ะงั้นเรามาดูต่อนะคะ ขออนุญาตถามคำถามจากคุณผู้ชมกันบ้างนะคะ หลายคนบอกว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนสัมผัสอากาศบนดอย อากาศเริ่มเย็น แต่ออกซิเจนเริ่มหมดค่ะพี่ใหม่
ค่ะเข้าใจเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกมันตั้งท่ามาเหมือนจะไป
<laughs> ค่ะ
1,500
อ๋อ
1,500 หรือสูงกว่าเอาแต่ว่า
ค่ะ
ไปไม่มันเหมือนกับว่าไปไม่ได้ซะแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
เออ ค่ะเหมือนหลอกเราไปเที่ยวแล้วทิ้งเราไว้อย่างนั้นเลยนะคะ
ใช่ใช่ <laughs> ค่ะ
<laughs> ค่ะงั้นมาดูรายหุ้นกันค่ะขอมุมมองของ EPG ค่ะพี่ใหม่ค่ะ
EPG ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ EPG พอดีทางเราอ่ะไม่ได้วิเคราะห์ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานก็ขอดูภาพเทคนิคกันนะคะ คือเทคนิคระยะสั้นจริงๆไม่ได้ดีมากเพราะว่าเขาหลุดเส้นค่าเฉลี่ย10วันลงมาตอนนี้อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย10วันอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ต้องลุ้นว่าจะหลุด4บาทไหมคือถ้าไซด์เวย์ออกด้านข้างไม่หลุด4บาทเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะกลับไปที่ 4.3 หรือ 4.5 บาทได้แต่ถ้าหลุด4บาทเนี่ย อาจจะลงไปที่โลเดิมที่เขาเคยทำที่ 3.6 ถึง 3.5 ค่ะ
ค่ะตัวถัดไปค่ะขอ BEM ค่ะ
เบมเนี่ยนะคะก็คือในเรื่องของ MRT สายสีน้ำเงินเนี่ยพี่ว่าแนวโน้มโอเคดีต่อเนื่องได้เนี่ยถึงปีหน้านะคะแต่ว่าในส่วนของทางด่วนเนี่ยก็อาจจะแบบว่ายังฟื้นช้าหน่อยยังต่ำกว่าก่อนโควิดนะคะก็คือเป็นลักษณะของการซื้ออ่อนตัวนะคะแนวรับก็คืออยู่แถวแถว บริเวณ แป๊บนึงนะคะตรงนี้ก็คือประมาณ
ค่ะ
7.30 บาทบวกลบแนวหนึ่งนะคะแล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คือประมาณ7บาทค่ะ
ค่ะตัวถัดไปขอมุมมอง BLC ค่ะตรงนี้รับได้ไหมคะ
บางกอกแลบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ วันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า คือวันนี้ถ้าปิดหายได้นะคะก็จะดีมากแต่ว่าถ้าปิดหายไม่ได้เนี่ยต้องรอซื้ออ่อนตัวที่ประมาณ5บาทหรือต่ำกว่าค่ะเพราะวันนี้เขาทำหาย525แล้วถอยลงมา5บาทซึ่งมันดูในวันเนี่ยมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าวันนี้ปิดต่ำ ปิดโลไม่ค่อยโอเคค่ะแต่ถ้าปิดหายได้ถึงจะ
ค่ะ
follow buy ค่ะ
ค่ะขยับไปต่อที่กลุ่มธนาคารตัวเล็กๆนะคะอย่าง TTB บ้างทยอยเก็บได้ไหมคะคุณผู้ชมถามขอรับต้านด้วยค่ะ
ค่ะ TTB นะคะตอนนี้ก็คืออยู่ตรงแถวแถวเส้น moving 10 วันพอดีเลยนะคะ50 50 อันเนี้ยหมายคิดว่า wait and see ไปก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าทิศทางมันยังไม่ชัดว่า
ค่ะ
จะขึ้นหรือจะลง แต่ว่า ถ้าหากว่าจะซื้อใหม่เนี่ยมันมี2กลยุทธ์คือ1คือไป follow buy ตอนที่เขายืนเหนือ 1.8 บาทได้เพื่อไปขาย 1.85 หรือสูงกว่ากับอีกอันนึงคือรอซื้อข้างล่างนะคะก็คือถ้าถอยลงมาเนี่ยก็รอซื้อบาท70ต้นๆบาท 1.72 1.70 แถวนั้นค่ะ
ค่ะถัดไปเป็น BCP บางจากค่ะทุน33ค่ะพี่ใหม่มองยังไงบ้างคะ
ระยะสั้นตอนนี้เนี่ยก็ดูว่า ดูภาพยังเป็นลบอยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะอ่อนตัวลงมาที่โลที่ แถวแถว 28.50 บาทหรือต่ำกว่าได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าวันนี้คือ ต้องเลี้ยงตัว พยายามเลี้ยงตัวให้ไม่หลุด30อยู่แต่ว่าเทรนแล้วอะดูแล้วมันอาจจะหลุดได้นะคะเพราะนั้นก็คือไอ้ที่มีอยู่อาจจะถือก่อนแล้วก็ ตรงนั้นส่วนนั้นก็รับปันผลไปแต่จะซื้อเพิ่มเนี่ยต้องรอซื้ออ่อนตัวดีกว่าค่ะ
ค่ะ ขยับที่ TU ค่ะ TU ไหลไม่หยุดเลยคุณผู้ชมบอก
TU ก็ไหลเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ก็
ค่ะ
<clears throat> ถ้าTU เขาก็มีรายได้จากทางฝั่งยุโรปเยอะนะพอสมควรนะคะเพราะนั้นถ้าโดนเก็บภาษีนำเข้าเนี่ยเขาก็จะเหนื่อยจากสหรัฐเขาก็จะเหนื่อยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็TU เนี่ยถ้าดูเทรนด์แล้วก็คือ ซื้อใหม่รอแถวแถว 13 บาทบวกลบนะคะหรือก็ไป follow buy ตอนที่ยืนเหนือ 14 บาทได้มั่นคงดีกว่าค่ะ
ค่ะ กินปลาไม่รอดนะคะ คุณผู้ชมบอกว่างั้นมากินไก่ ถ้าสะสมช่วงนี้สำหรับกลุ่มสัตว์ปีก
ค่ะ
พอจะสะสมรับตรุษจีนได้ไหมคะพี่ใหม่ ล่าสุดมันมีประเด็น GFPT กับทางด้านของ RS ใช่ไหมคะอ๋อ
ราคาไก่ในประเทศเนี่ยปรากฏว่ามันอ่อนนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็การฟื้นตัวค่อนข้างช้านิดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราจะไปซื้อหวังว่ามันรับตรุษจีนแต่ทีนี้มันจะกลายเป็นอย่างนี้คือว่า earning ไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันอาจจะชะลอเพราะมันเป็น
ค่ะ
low season
อือฮึ อืม
GFPT เนี่ยเขาขายไก่ไปต่างประเทศเป็นหลักรายได้นะส่วนในประเทศเขาขายเป็นตัวชิ้นส่วน
ค่ะ
เขาคนที่ขายไก่ในประเทศอิงในประเทศเยอะๆจริงๆอาจจะเป็นพวก CPF อะไรพวกนี้มากกว่านะคะ
ค่ะ อืม
ก็
มีตัวเด่นไหมคะ
ท่านธุรกิจเนื้อสัตว์ตอนนี้เนี่ยหมูเด่นกว่าไก่นะ
อ๋อ
เพราะว่าราคาหมูในไทยเนี่ยมันยังสูงแต่ทีนี้
ค่ะ
CPF ก็จะไปเจอราคาหมูเวียดนามกับหมูจีนที่มันอ่อนลง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยมันก็จะบวก ซะทีเดียวก็ไม่ใช่เพราะว่ามันก็มีตัวที่เป็นลบอะเพราะงั้นถามว่ามันดีไหมมันจะเป็นแบบ นิวทรัลถึงลบเล็กๆมากกว่านะคะในภาพ
ค่ะ
sector ค่ะ
ค่ะ คำถามถัดไปนะคะ Gulf ค่ะ ทุน 54 บาท ควรขายก่อนไหมคะ
จริงๆถ้าถือลงทุนระยะยาวเนี่ยก็ไปแลกเป็นหุ้นใหม่ที่ว่าแนวโน้มของตัว หุ้นใหม่ของตัวที่ ควบรวมระหว่าง Gulf กับ InTouch เนี่ย ก็จะ เป็นตัวที่มี potential ในการเติบโตในระยะยาวที่ดีเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ขอตัวสุดท้ายค่ะ MTC ค่ะพี่ใหม่
MTC ตอนนี้ก็ คือก่อนหน้านี้เล่นกันว่าอัตราดอกเบี้ยขาลงเนาะเราก็จะได้ประโยชน์แล้วก็เรื่องของแจกเงินดิจิตอลแล้วก็เรื่องของ ตัวปรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือนนะคะแต่ว่าตอนนี้เทรนด์ดอกเบี้ยเนี่ยด้วยนโยบายของทรัมป์เองเนี่ยก็อาจจะทำให้ดอกเบี้ยทั่วโลกมันอาจจะลดลงช้ากว่าที่คาดนะคะเพราะนั้นก็ อันนี้มันก็เหมือนกับว่าราคาหุ้นมันได้สะท้อนข่าวบวกไปเยอะแล้วเพราะนั้นถ้าโดยส่วนตัว ก็อยากจะซื้ออ่อนตัวมากกว่านะแต่ถ้าใจร้อนเนี่ยก็คือfollow buy ไปจากตรงนี้นะคะแต่ว่าต้องมี
ค่ะ
stop loss คือหลุด 48 หลุด 48.6 เนี่ยต้อง stop loss ค่ะ
ค่ะให้คำแนะนำกับคุณผู้ชมไว้นะคะแล้วเดี๋ยววันที่ตลาดหุ้นสดใสนะคะเราขอคำแนะนำจากพี่ใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ใหม่คะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ